พระสยามิโทวรอิติพุทธสังมิอิติอะระหังสหัตกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะพระสยามิโทวรอิติพุทธสังมิอิติอะระหังสหัตกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะพระสยามิโทวรอิติพุทธสังมิอิติอะระหังสหัตกายังวรังพุท โหนโมพุทธายะพระสยามินโธวโรอิติพุทธะสังมิอิติอระหังสหัตกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะพระสยามินโธวโรอิติพุทธะสังมิอิติอระหังสหัตกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะพระสยามินโธวโรอิติพุทธะสังมิอิติอระหัง สัทัตกายังวรังพุทโธนัโมพุทธายะพระสยามินโทวโรอิติพุทธาสังมิอิติอารหังสัทัตกายังวรังพุทโธนัโมพุทธายะพระสยามินโทวโรอิติพุทธาสังมิอิติอารหังสัทัตกายังวรังพุทโธนัโมพุทธายะ